สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาล่องเรือครูสกันนะคะที่วอชิงตันดีซีนะคะตอนนี้เราก็อยู่บนเรืออยู่นะคะ 我们现在行驶在人工挖掘、长达两英里的华盛顿运河上。它从潮汐盆地的北端接收上涨的潮水，然后把潮水引流到安娜斯蒂亚河。在您左边看到的，就是华盛顿 DC 最早建立的鱼市。这个市场从1805年建立以来，就聚集了很多的商贩。 นั่งชมรอบเมืองนะคะส่วนมากที่เห็นมาเมื่อกี้นะคะดีซีก็จะมีต้นสักลยนะคะอยู่รอบเมืองเลย นี้ก็จะชิวๆนะคะก็คือล่องเรือใหญ่นะคะมาคนเดียวนะคะไม่มีมือกล้องเนาะจะไปไหนในอเมริกาก็ส่วนมากตอนนี้นะคะจะเห็นแบบใส่ชุดเดิมอะไรเดิมมากแต่ว่าซักแล้วนะคะซักก็คือว่า ใส่ซ้าๆเพราะว่ากระเป๋าเอามาแค่ใบสองใบนะคะจะจบมหมดนะคะแต่ว่าที่เนี่ยอากาศหนาวมากก็คือขอให้อบุ่นไว้ก่อนแต่ในในนิวยอร์กหนาวมากแต่ว่าโบริสตันนะคืออากาศดีหน่อยนะคะคือไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่รรรยากาศกําลัง <laughs> Coming up on our left is the Arena Stage, a professional theater located in Southwest DC. The Arena Stage is currently the largest company in the country dedicated to American plays and playwrights. Its productions have received numerous local and national awards, including Tony for the best regional theater. If you get a chance, be sure to check out some of the arts and culture that Washington DC has to offer. ทางโน้นก、嗯、็จะเป็นปาร์คท、嗯、ี、嗯、่เราจะมาถ่ายลำดับว、嗯、ันน、嗯、ี、嗯、้